สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็นึ่งข้าวเสิร์ฟเตาถ่านนะคะ แก๊สเบิด <laughs> ก็เลยได้ดังไฟนึ่งข้าวเสิร์ฟเบิดกันนะข้าวอายเฮือนแล้วมั้งนี่ โอ้ยอายเฮือนแล้วสิสุกแล้ว ยังไงก็ได้เท่าแล้วล่ะ อันมื้อนี้ก็ว่าละ ย่างหมากลิ้นไม้หมากลิ้นฟ้าค่ะพี่น้อง ย่างหมากลิ้นไม้ ก้อยกินกับลาบแซ่บๆเพิ่นว่า โอ้ยยุงหลาย เดี๋ยวไปใส่ข้าวก่อนนะพี่น้อง ใส่ข้าวก่อน ขี้เหงื่อบ่ โอ้ใหญ่ไปฮักเนี่ย ฮักกันนะ อ่อนดีวะ โอ้ยยุงกัด อ่ะ มาลิ้นไม้หรือพี่น้องหรือว่ามาลิ้นฟ้าผู้ลาวฮ้องนั่นแหละ ย่างมาลิ้นไม้ก่อน ยุงก็หลายหลายเด้ฝนตกห่ำ เอาเต็มเตาเลย พออยู่บ่ทันนะ
อ๋อ
มันมาไว้เหิงละมันก็เลยสีมัน เป็นแดงๆละสงสัยมันเป็นน้ำไว้เหิงเอาหักครึ่งอีกบ่มันใหญ่โพดบ่ ก็เรากินเบิด เสื้อตู้เย็นไว้ได้อยู่บ่
อืม
ยุงกระตอมดีดีดอก
กินซ้ำอีกกินคนเดียว
ทิมบ่นะ
ใส่ตู้เย็นไป
เอ้าโอ้เฮเดพี่น้อง เฮาย่างไฟแล้วมันก็เป็นสีสนิทละคือข้าวจี่ข้าวจี่เลย ไหนพลิกดูดิ มีสองหมากโอ้นี่ไงนี่ไง พี่ดีเป็นแบบนี้พี่น้อง เราก็ย่างให้มันเป็นสนีเบิดเลย มันยังหอมเนาะ ย่างไปเรื่อยๆ ไปเดี๋ยวย่างแล้วแล้วเราถ่ายมาให้เบิ่งนะคะเนาะว่ามันเป็นแนวเลยเนาะ จ้า อันนี้นะคะอันนี้ก็ ย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราตีหั่นเนาะเราตีหั่น เอาไว้ก้อยหั่นเป็นชิ้นพอดีครับ เราก็ต้องขูดเปลือกมันออกก่อนนะคะ ขูดเปลือกมันออก ให้ร้อนๆ
แป๊บนึง
เนี่ยเราก็สิมาหั่นเนาะ หั่นเป็นตอนพอดีคำ บัดนี้ก็สิก้อยเนาะค่ะเนาะ เราก็สิเสิร์ฟ ข้าวคั่วก่อน มักหลายเสิร์ฟหลาย มักน้อยเสิร์ฟน้อย ผงนัวตามใจชอบนะคะ พริกแห้ง น้ำปลา คนค่ะ เอ๊ะ คือลาบเฮาธรรมดานี่แหละ ลาบก้อยเฮาธรรมดานี่แหละ แต่หาไม่ต้องเสิร์ฟบีนะคะเนาะ แล้วก็คลุกเข้าไป คลุกเข้าไป คลุกให้มันเข้าเครื่อง วันนี้เราก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติได้แล้วบ่เนาะ ก็ซิมเบิ่งก่อน ขมอำลำ เติมปลาจักหน่อย หายขม ขมแห้ง <laughs> เรียบร้อยนะคะเนาะ พอดีแซ่บนัวแล้วก็เอาผักลงไปนำค่ะ อันนี้นะคะเนาะ นี่เลย หน้าตาก้อยมะลิ้นไม้เนาะค่ะเนาะ หรือว่ามะลิ้นฟ้าของ หลายๆคนฮ้องนี่นะคะเนาะ แซ่บค่ะ อันนี้ก็ก้อยแล้วก็กินกับลาบกินกับผะเหลือนะคะเนาะ แซ่บ